สามนิสัยที่ทำลายความมั่นใจในผู้หญิง เมื่อวานนี้ครูนุชได้พูดถึง self esteem ก็คือการที่เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองเนี่ยมันเป็นทัศนคติเชิงบวกใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง สาม นิสัยที่ทำลายความมั่นใจในผู้หญิง มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งก็คือการเปรียบเทียบนะคะ มนุษย์เราทุกคนนะคะ มีเส้นทางเดินแตกต่างกัน มีจุดประสงค์ในการเกิดมาที่แตกต่างกัน บางคนเขาก็สวยมาก บางคนรวยมาก บางคนประสบความสำเร็จมาก บางคนเป็นดารา ที่โด่งดัง บางคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่โด่งดังมากนะคะ เมื่อคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพวกเขาเนี่ย มันจะทำให้จิตใจของคุณห่อเหี่ยว มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยทำไมฉันถึงไม่เป็นแบบเขานะ ทำไมฉันถึงไม่ประสบความสำเร็จแบบเขานะ ทำไมฉันถึงไม่รวยนะ ทางออกที่ดีที่สุดนะคะ คุณควรจะเดินไปตามเส้นทางเดินของคุณด้วยความสนุกสนาน แล้วก็หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น แล้วก็เป็นตัวของตัวคุณเองมันจะดีที่สุดนะคะ มันทำให้ใจของคุณเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากกว่า ข้อสอง หยุดวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง การที่คุณ วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองนะคะ อย่างเช่นบางคน ฉันเลว ฉันโง่ ฉันไม่สวย ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่งหรอก วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอยู่นั่นแหละ มองคุณว่าคุณเป็นคนที่ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีไปหมด ทุกๆคนนะคะ เกิดมามีสิ่งที่ดีแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ แต่คุณเนี่ย แต่คุณเนี่ยไม่ได้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยม คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง ที่คุณสามารถเดินทางมาอย่างยาวไกลมาถึงจุดนี้ได้ ดังนั้นคุณควรจะวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองในเชิงบวก โฟกัสแต่สิ่งที่ยอดเยี่ยมในชีวิตของคุณ มันจะทำให้หัวใจของคุณเนี่ยมีความสุขและมีพลังมากกว่านะคะ ข้อสาม นิยามตัวเองในความผิดพลาดในอดีต สาวๆบางคนนะคะ นิยามตัวเองว่า ฉันเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องเลย ฉันเนี่ยมีครอบครัวก็ล้มเหลว แตกร้าวหย่าร้าง ฉันคงมีครอบครัวใหม่ไม่ได้แล้วแหละ ฉันคง เอ่อ ล้มเหลวในเรื่องความรักในเรื่องครอบครัวแล้วแหละ นิยามตัวเองแบบนี้ แล้วคุณจะสามารถที่จะมีความรักครั้งใหม่ได้ยังไง มันก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกจิตตกทุกครั้งที่คุณนิยามตัวเองใช่ไหมคะ ทุกๆคนมีอดีตที่ผิดพลาดมาแล้วทั้งนั้น มนุษย์ทุกคนเนี่ยในโลกนี้ไม่เคย ไม่มีใครไม่ทำผิดพลาด เขาล้วนแต่ทำผิดพลาดมาแล้วทั้งนั้น แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะกลับไปลบอดีต เอ่อ ที่ผ่านมาได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ คุณควรจะให้อภัยตัวเอง แล้วก็เยียวยาตัวเอง ฮีลลิ่งตัวเองเนี่ย จนบาดแผลนั้นน่ะ มันจางหายไป วันเดือนปีมันจางหาย หายไปอย่างแน่นอนนะคะ และก็ตอกย้ำตัวเองในด้านดีว่า ฉันเนี่ยเป็นคนที่เก่ง ฉันเป็นคนที่ดีเยี่ยม ฉันเป็นคนที่ดีพร้อมนะคะ และอดีตนะคะ อดีตก็คืออดีตจบไปแล้ว คุณควรจะ ให้อภัยอดีต แล้วก็คุณควรจะอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข แล้วก็นึกถึงอนาคตข้างหน้าอย่างมีความสุข มันจะทำให้ใจของคุณมีความสุข แล้วก็สามารถที่จะ มีชีวิตได้อย่างมีความสุข และถ้าสามนิสัยนี้นะสาวๆคนไหนทำอยู่นะคะ ก็ควรจะแก้ไขนะคะ ควรจะปรับเปลี่ยนใหม่ ควรจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองอพูดแต่ตัวเองในด้านดี แล้วก็ลืมอดีตไปทั้งหมดเลยนะคะ และถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับ สาวๆก็ฝากกดติดตามเพจคุณนุชด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ